ทำไมมันทุกข์มันยากเนาะมันขุดมันกูคือบ่รวยเด้เทวบุตรเทวดาเอ้ยกูบ่ถึกเลขถึกเบอร์คือหมู่แน่สะทุทอดทุกข์ยากปากมองนี่เฮ็ดเวียกคู่มือโอ้โอ้ได้เรื่องอากอยเนาะแม่มันทุกข์มันยากชีวิตกูนี่เอิงบ่ได้เด้กูช่างสิมีคือหมู่นี่เนาะนี่ก็เศร้าขุดมันแรงก็ขุดมันถามมารวยบอกก็บ่ถามว่าสิเศร้าบอกก็บ่อีกพอได้แต่ซำนั้น
เอ็ดสิจมเบียงวู้เขียละคุดนั่น
โดยอ้ายโดย
มีหน้าที่คุดคุดไปสิเฮ็ดสำนีมึงกระจมวู้เวียได้เงินแล้วก็เมื่อนี้ขึ้นขึ้นไปนอนอยู่เถียงพุ่นกูจะเมาเอง
เอาแล้วกูกับคนคือกันละวะกูมันกินเล็กกินค้างมันแต่ใช้กูเมื่อยกูก็จมจมชื่อๆบ่ได้บ่
เออข้าสารละก็เฮ็ดดุดุคือกูนึกว่า
ดอยไอ้เอ้ยเฮ็ดอยู่ดอกกระแดกได้เงินได้คำกันน่ะแล้ว
เย้กินข้าวกินข้าวกินข้าว
หนักละได้สองคนนี่เป็นไพ่ตัวทีบตัวแดนล่ะ
บาดเบิ่งจอยนี่
ฮะ
เลขนี่หอนหาร้อยล้านพุ่นเดี๋ยวนี้ลึกแท้
เออคันถืกเลขอันนี้รวยได้
บ่
ซื้อสีน้ำซัดนี่คันถืกสีน้ำซัดนี่ถืกได้ห้าร้อยล้านเลยนี่
โอ้เฮาซื้อพันหนึ่งก็ซื้อบ่
ซื้อซื้อพันหนึ่งเอาแหละได้ห้าร้อยล้านคันถืก
นี่ก็พอซื้อแล้วนี่
เลขเลขหกโต้ก็มีถือพันหนึ่งได้สี่ร้อยล้าน
นะโอ้พันหนึ่งซื้อแล้วล่ะโอ้ซื้อบ่ได้เนี่ยเลขแบบเนี้ยกูบ่เคยซื้อเนี่ย
เลขนะมันจะออกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์
เอาบัดเวลาเอาถือเนี่ยไปเอาอยู่ใช้เงิน
เขาก็ไปเอาอยู่บอนเขาขายหั่นแหละเขาพาไป
เออ
พวกที่เขาซื้อนำมันเด้
เออ
คันเขาซื้อสีน้ำซัดนี่คันถึกเมื่อสีน้ำซัดเลี้ยงนี่เขาจะได้ห้าร้อยล้านรวยเลยนะเป็นเศรษฐีเลย
โอ้ถือมีคนถือหลายอยู่บ่
อ้าย
ก็มีคนถือไปได้
อ้าย
มีคน
บักอ้ายมันมันชื่อแนวได้ห้าร้อยล้าน
มึงบอกมันเด้อซื้อบ่ได้กูก็บ่ເຄີຍຊື້
ບໍ່ຍາກ ຄັນໂຕມີເງິນສອງພັນນະ ພັນໜຶ່ງສອງພັນນະ ມຶງຊື້ພັນໜຶ່ງນີ້ຖືກຫົກໂຕ ມຶງໄດ້ສີ່ຮ້ອຍລ້ານ
ແມ່ນບໍ່ອ້າຍ
ແມ່ນ
ຫ້າຮ້ອຍລ້ານ ລົງທຶນໜ້ອຍ ແຕ່ໄດ້ກຳໄລມາ
ມາເດີ້ມາເອົາເງິນເດີ້
แล้ว
ເด้อตามซื้อเด้อไพบูลย์
ปู้
ทันเดอร์ปู้สุดท้ายเลยอากำ
อากอยสิบพันมึงคือได้น้อยแท้อ้าย
โยคันบ่พ่อก็เอามันไปแล้วมือโมกินเอามือโลดคนมือโลดจะได้ทำเลยนะ
หน่อยได้หน่อยเฮ็ดหลายได้หลายคันบ่พอใจกูเมา
เฮ็ดมันเมิดปีนี่จ้างก็บ่รวยดอก กูต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วล่ะ ในหัวกูตอนนี้บ่ได้มีหยังนอกจากสี่ร้อยล้านอย่างเดียว ตัวเด้อเจ้าถิ่นเจ้าทานเอ้ยลูกหลานนี่ มาขอเลขขอเบอร์นำนี่แหละเฮ็ดได้ซะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมือนี่กันเฮ็ดได้ซำได้หมู่ได้ซำนั้น มันเสียเปรียบแล้วเฮ็ดก็เมื่อยเนาะนำกันสาธุทัดเอาเงียบเอาแล้วตื่นแล้วบ่เฮ้ยเอาแล้วแล้วมันมีแท้อยู่บ่เจ้าถิ่นเจ้าทานนี่เนาะห่วยว่าว่ำว่ำผู้เดียวก็บ่ได้ยินเพียงก็มีแท้แล้วไปเข้าพันเฮาเด้อมื้อแลงนี่อ้าวชำนี้แล้วเมื่อก่อนคำมืดตื่นตาแล้วโอ้ยมาเอาเทือนเอาชานเลยใครแน่เว้ยคนเอ้ยลูกเอ้ยบักลากำแพง เจ้าก็ได้พ่อกับปะให้เจ้าตากแดดมันมือมาแต่ไปหาเงินหาคำไปไปคือสิหิวน้ำหิวในแล้วไปลูกพ่อจะพาไปกินน้ำมาลูกมามามากินน้ำกินในลูกมามามาลูกมากินน้ำกินในเด้อลูกมาลูกมาโอ้โหอย่านะโอ้ยเครียดพอปะนั้นบ่ไว้โดดดีดองอยู่มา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 น้ำเย็นๆนี่พอสิเฮ็ดให้เจ้ามีแห้งยาวโลดเอาเด้อบักลาเด้อโอ้ยนี่นี่ชุ่มฉ่ำหัวใจเอาพออิวนำให้ละลายก่อนอืมพอปะนี่เด้อเจ้าอาบชุ่มฉ่ำเด้อพอขึ้นไปนอนก่อนเมื่อยแห้งเอาอยู่นี่ก่อนลูกเอ้ยไปสิอยู่เกนก่อนเด้อ ລາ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 ກິກະໂອ້ຍັງຢູ່ອະກິກະໂອ້ບໍ່ມີໄຟຫູແລ້ວກໍບໍ່ມີໄຟເອົາໂອ້ຍອີ່ມລູກກູອີ່ມລູກກູເดี๋ยวเดี๋ยวกันเฮาป้อนก็มีสิทธิ์รวยอยู่ถ้าว่าไปสังสรรค์กับหมู่คู่ก็พินไปอีกแบบป้อนดีกว่านะกูอยากรวยลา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 โอ้ยมันแห้งเลยบัดนี้โอ้โหลืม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 อากอยรอดตายรอดตายแต่แม่มันคักอะไรวู้โอ้ยเกิดมาแล้วน้อยใจเป็นหยังคือบ่มีลูกมีเมียคือเขาอะมาเอาเฮือนบ่มีไผมาตอนมาครับนอกจากเป็ดไก่จะแม่นชาติโอ้ยแล้วบอนนี่คุณคุณคือเคยมาแล้วทูบลูกนี่เขาเคยมาจูด
บักได้คือมาวนมาไหว้คักแท้
อ้าวแล้วตอนเราเป็นไพ่
กูก็เป็นคนปกปักรักษาเท่านี้แหละมึงมันเป็นไผ
เอาแล้วเจ้าทินเจ้าทานบ่อันเนี่ยคือมาเฮ็ดอุโลดแท้เป็นตาหักเนา
มึงคิดแนวใดมึงจึงมาลบหลู่ลองดีทั้งทีของกูอยู่นี่มึงอยากตายเห็นบ่ ມັນອຶດມັນປະແນ່ເນາະ ถูกนี่ กดแมงเอ้ย
ขน้อยก็บ่อยากลบดูดอก ก็ยังมาขอโชคขอลาภขอเลขขอเบอร์นี่แล้วขน้อยก็ทุกข์ยากปากมอง
แนวนั้นบ่
โดยขน้อย และสิได้บ่เลขหันสะทุทอดอีต้นขน้อยแน่
มึงทุกข์ยากปานนั้นบ่
ก็ทุกข์ยากปากมองอลีแล้ว จนบ่มีแนวเทียบพู้นแล้ว หาเช้ากินเช้าอยู่ เคยหาเช้ากินค่ำแล้ว มันบูด ไปขุดหมอกขุดมันกะบ่ได้คือหมูหมูได้ห้าสิบแสนหนึ่งเฮาได้สิบพันโชคชะตาบ่สิแล้ว สะทุทอดให้เฮาแน่
มึงคือสิเป็นคนดีอีหลีเนาะ อ่ามึงเป็นคนดีแท้ กูก็สิให้
อิลิบาเจ้าที่อลิบาอลิบาอลิบาเจ้าที่อลิบาอลิบา
หยุด
เชียอลิบา
นำออกก่อน ถือ ใส่แมสก่อน
น้ำอีช่างอันนี้ คือน้ำเหนียว เจ้าที่กินเหนียวบ่
บาดซบ เอามา สิเอาอยู่บ่เลขฮะ
เอา เอาเอาเอาเจ้าที่เอา
เออเออเออสั่นนั่งลง สั่นก็เบิ่งเอา
หก
อืม
เจ็ด
อืม กูบอกตั้งใจตั้งใจ
แปด
อืมเออต่อไป
เก้า
เออสุดท้ายเด้อบัดนี้
หก
นี่
ห้าห้าห้าแม่นบ่
โอ้
แปดเก้าห้าแปดเก้าห้า เด็ดว่าจะเท
เออ เด็ดคือกูนี่ละ หมดละบ่แนวอยากได้หั่น
หมดแล้ว
เออ สั่นกูไปก่อน
ไปก่อนนะเพื่อนนะ ว้าวปันนี่คือบ่เอากองซูมมาขายเลยซะ ป้าโตมีแท้อลินอเจ้าทีนี่ถ้าถึกนี่ลูกสิเอาโคโยตี้มาเต้นให้โลดไปก็เด้อ แปดเก้าห้า แปดเก้าห้า จบก่อนเด้อบักลา แปดเก้าห้าแปดเก้าห้าแปดเก้า ห้าแปดเก้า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 ห้าป้าสาวงามโพดงามเลือดแท้
อ้ายเป็นหยังบ่อ้ายลุกได้บ่อ้าวเจ็บบ่ได้อ้ายไอ้น้องซอยบ่ซื้อเลขบ่มาซื้อเลขเอาเลขยังอ้าย
อะแกลืมแล้วเด้เล็บช่างน้อบัดนี่
เอาเลขยังอ้ายมีคนท่าซื้ออยู่นี่
ห้าเก้าแปดสิบพัน
เหลือแต่เก้าพันอ้ายอีกพันหนึ่งอ้ายสิเอายังบ่
บ่เป็นหยังน้องเก็บไว้เงินอายพอมีอยู่ให้เจ้าโฮมไว้เป็นค่าดอง
โดยขอบใจอ้าย
แม่มึงเอ้ยเฮ็ดกูคักเฮ็ดกูแน่ตายร้อนรถตลอดมึงเอ้ยจะทินจะฐานมึงตลาดจะเทมอยู่สายตลาดจะเท
เด็ดแม่นบ่
ปิดแม่มึงจังไหนฮะ
ตรงๆเลยบ่
ต้องจังไหนเลขนั่นห้ากับแปดมันบ่ถือมันเนื้อมันโตเลยชื่อนั่น
กูบอกกระถือกอยู่เด้
เถือกจังไดมันออกมาเถือก
ถือกบักลา
เถือกไอ้มึงจะถือคำตีกูนี่แล้ว
สาธุเด้อขอให้มันให้คอยถึกเลขจากแปดร้อยล้าน แปดร้อยล้าน แปดร้อยล้าน.